โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้นั่งพักกันแล้วนะ เพราะว่าเราก็เดินมาไกลพอสมควรแล้วแต่ส่วนใหญ่ที่นี่จะเต็มไปด้วยป่าไผ่นะ ป่าไผ่เยอะมาก ผมคาดว่าเดี๋ยวต้องเดินข้ามเขาไปอีกสักลูกหนึ่งนะเพราะตรงนี้มันเริ่มเป็นเนินแล้วก็เริ่มเป็นทางชันแล้วทุกคนมองนี่เหมือนไม่ชันนะนี่ เดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปอีกนะ โหยากันยุงก็เอาไม่อยู่เลยทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราทั้งสี่คนนะก็จะขอพักผ่อนกันนะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องเร่งฝีเท้าในการเดินทางกันต่อนะเพราะว่า ก็ขึ้นเนินเขานะทุกคน รู้สึกร้อนแล้วก็อบอ้าวมากไง ต้นไม้ก็มีไม่เยอะนะ ป่าไผ่เยอะมาก สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็มาพบกับผมจินดา Channel เช่นเคยครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้มาอย่างบ้านน้องเบสนะครับแล้วก็ได้มาผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวัน กินข้าวหอนครับก็เป็นประเพณี เรียกขวัญนะครับผม ก็วันนี้เป็นวันที่18ก็ทุกๆปีเนี่ยในหมู่บ้านผมเนี่ยก็จะกินทุกวันที่18นะครับผม ก็เป็นประเพณีเรียกขวัญของชาวกะเหรี่ยงนะครับผม ก็จะมีลูกหลานเนี่ยกลับมาบ้านก็นานๆทีจะจัดปีละครั้งนะครับผม ก็ซึ่งวันนี้ผมก็ชวนสองแม่ลูกเนี่ยมาเรียกขวัญเลยทุกคนส่วนผมเนี่ยก็เรียกขวัญเสร็จละนี่ กินข้าวห่อนะสองแม่ลูกเนี่ยก็ไปอยู่ตรงบ้านนะผมนะกำลังเรียกขวัญกัน ก็วันนี้เนี่ยเขาก็จะกลับบ้านแล้วทุกคน ก็เขาจะกลับไปอย่างหมู่บ้านของเขาผมก็ ให้เรียกเขาเนี่ยมาผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญก่อนกลับบ้านนะเพราะเขาเองก็เป็นคนกะเหรี่ยงเหมือนกันทุกคนแล้วก็ประเพณีเขาก็เหมือนเราเหมือนกันนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย รีบไป ข้างในกันเลยดีกว่าแล้วก็จะต้องเตรียมข้าวของให้สองแม่ลูกอีกนะครับผม เนี่ยทุกคนก็ มาถึงบ้านน้องเบสแล้วนะ นี่น้องมอสก็อยู่นี่นะผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่ เพื่อนคุยจุ้ยอยู่เลย
เดี๋ยว นี่ก็
นี่นะเขาเรียกขวัญเสร็จแล้วนะ
อยู่ว่าที่เขียว
ลิที่ลิ ก็น้องข้าวโพดนะก็เรียกขวัญตั้งแต่เช้าทุกคนเพราะว่าประเพณีเรียกขวัญเนี่ยเรียกกันตั้งแต่ตี 5ทุกคน จนถึงช่วงเย็นเลยนะ วันนี้นะผมก็จัด ในเดือนเกิดของเขาด้วยเพราะว่าเขาเกิดเดือนนี้นะแล้วก็เขาก็เลยต้องเรียกขวัญนะครับผม น้องมอสเองก็ไปสองบ้านแล้วใช่ไหมน้องมอส
ใช่สิ
พี่ก็ไปมาสองบ้านนะนี่ผมก็ไปสองบ้านละ นี่ผมก็มา อย่างบ้านของน้านะ เรียกคุณเรียกขวัญกันนะ
เนี่ย
นี่ทุกคนหนูซื้อมือไว้อ่ะ หนูซื้อเรียกขวัญไว้อ่ะซื้อมือจุกเสียไว้อ่ะนะ พวกมือไว้อ่ะ น้ำเบื่อเลย ก็เรียกขวัญเสร็จแล้วนะ เสร็จหนึ่งบ้านแล้วเดี๋ยวเราต้องไปอีกบ้านหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะ เฮ้ยติ นี่นะ อาจจะมืดหน่อยทุกคน นี่ก่อนที่เราจะเรียกขวัญเนี่ยเราก็ต้อง ไหว้นี่ก่อนนะทุกคน เสร็จแล้วก็เราก็ต้องมาผูกข้อไม้ข้อมือ นี่ ประเพณีเรียกขวัญของเราก็จะมี พวกอ้อยแล้วข้าวตอกแล้วก็ไข่ เนี่ยทุกคนแล้วก็ ข้าวห่อนะ ก็มีนี่เลยเป็นพวงๆเลยนะ แล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็ด้ายนะ ด้ายสองสีนะจริงๆมันต้องมีด้ายสามสีแล้วแต่คนนะทุกคนสองสีก็ได้สามสีก็ได้นี่นะ ก็จะผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญก็จะมี นี่เป็นน้ำหอมนะทุกคน นี่แล้วก็ประมาณนี้อุปกรณ์ของเราในการเรียกขวัญนะครับผมอันนี้เรา มาบ้านแรกแล้วเดี๋ยวเราไปบ้านที่สองกันต่อครับผม ตอนนี้สองแม่ลูกเนี่ยก็ได้ผูกข้อมือเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวก็จะไปอีกบ้านหนึ่งแต่เขาบอกว่าเขากลัวการเดินทางเขาเนี่ยล่าช้านะก็เลยแค่บ้านเดียวก็พอนะเรียกขวัญแค่บ้านเดียวพออันนี้ก็สองแม่ลูกเนี่ยก็เตรียมตัวพร้อมแล้วนะทุกคน แต่ว่ายัง ของอีกนะของเรายังเตรียมไม่พร้อมแต่ว่าการแต่งตัวอะไรของเขาเนี่ยพร้อมละส่วนน้องต้องเรียนเนี่ยผมให้ใส่ กางเกงขายาวแต่เขาไม่ใส่นะเขาบอกว่าถ้า ขาสั้นเนี่ยจะสะดวกต่อการเดินมากกว่านะ โอเคทุกคนตอนนี้ เราก็ได้ผูกข้อไม้ข้อมือด้วยความเสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมของ ก็จะพาเขาเนี่ย ไปส่งนะทุกคนแต่ว่าส่งแค่ครึ่งทางนะแต่ว่าเขาเนี่ยรู้เส้นทางอยู่นะทุกคน เขาก็จะ ไปนะนำทางไป ผมเองก็ตามหลังเขาไปนั่นแหละแต่ว่าอาจจะไม่ส่งถึงที่นะพอดูแล้วมันน่าจะไกลแล้วเขาบอกว่าเดินทางเนี่ย ก็ใช้เวลา1 วันเต็มๆเลยนะทุกคนจริงเราก็ชวนเขาอยู่นะแต่ว่าเขาเนี่ยก็ อยากกลับบ้านนะทุกคนเพราะอยู่นี่จะเป็นเดือนแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเตรียมช่วยเขาเตรียมตัวเตรียมของก็เดี๋ยวจะกลับไปส่งเขานะ ก็ตอนนี้เราได้เตรียมตัวพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็มีทั้ง ข้าวสารอาหารแห้งแต่เสื้อผ้าเนี่ยจะมีไม่เยอะนะทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการเสื้อผ้าเยอะนะเพราะว่าเขาต้องเดินทางไกลนะครับผมแล้วก็ ข้าวสารอาหารแห้งมีละ แต่ว่า เสื้อผ้ามีเล็กน้อยนะน้องมอส
ใช่พี่
เพราะเขาไม่ได้ต้องการเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่าเขาบอกว่า เดินทาง1 วันก็ถึงนะ
ใช่
เพราะว่าเขาเนี่ยอยากกลับบ้านเขาขอกลับตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแต่ว่า รู้สึกว่าฝนมันตกน้ำมันท่วมนะทุกคนก็ไม่ปลอดภัยต่อเขานะ ก็เลยให้กลับวันนี้นะแล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญแล้วก็กลับบ้านกันนะทุกคน นี่ก็สายละก็ประมาณ9 โมงได้นะ เขาตื่นตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตี 5แล้วแหละ ออกมาช่วยงานเราด้วยนะ ที่เราผูกข้อไม้ข้อมือด้วยนะครับผม เยอะมือ เหนือเสียภาษาแล้วนะ อันนี้คือเขารู้ทางนะทุกคน เขาก็จะพาเราไป เราก็ตามตู้เข้าไปนะ ไปส่งเพื่อความปลอดภัยเยอะดิเมื่อ ไปครับผม นี่ทุกคน ก็ได้มาส่งสองแม่ลูกนะก็มีผมกับมีกับน้องมอสด้วยนะ
ครับ
น้องมอสเตรียมมีดมาด้วยใช่ไหม
ใช่
น้องมอสก็ใส่ตรงหลังไว้นะทุกคน
ใช่
ไปน้องมอสเดินตามไป ก็จะไม่ได้ส่งไกลมากทุกคน ก็ดีกว่าเราไม่ได้มาส่งเขาเลยนะ เพราะเขาเองเนี่ยก็ มาอยู่กับผมก็เป็นเดือนแล้วนะ ทั้งทำงานได้แล้วก็ รับจ้างทำงานที่อื่นด้วยนะทุกคนเขาได้เก็บตังค์ได้เยอะนะทุกคน นี่นะแต่ก็เป็นห่วงนะ จริงๆอ่ะผมก็ จะจ้างพานำทางเนี่ยกลับไปส่งเขาด้วยนะแต่ว่าเขาบอกว่าเขากลับได้ เขากลับได้นะผมก็โอเคนะเพราะเขาสะดวกกับ การเดินทางแค่สองแม่ลูกมากกว่านะแล้วก็คนอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะเพราะเขาเองเนี่ยรู้เส้นทางนะทุกคน แต่ว่าใช้เวลา1 วันเต็มๆนะ พวกเสื้อผ้าก็เลยไม่ได้เอาไปเยอะนะทุกคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไม กลับเข้าไป แปลว่า เดินป่า กลับไปอย่างบ้านของเขาเนี่ยใช้เวลา1 วันแล้วทำไม พวกของเนี่ยมีน้อย คือต้องบอกว่า เขาอะเสื้อผ้าเขามีนะเขาไม่ต้องการที่จะเยอะมากมายต้องการแค่พวกน้ำ พวกของกิน เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะทุกคน เพราะส่วนเงินที่เขาได้ทำงานได้เนี่ยเขาก็เก็บไว้อย่างดีนะ ก็เหมือนว่าเขามาทำงานพักที่นี่ก็มาเก็บตังค์ไปด้วยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม น้องมอสเป็นไงโอเคไหม นี่มันก็มีไผ่หนามนะเนี่ย เราน่าจะพอจำทางกันได้นะ เดี๋ยวมันไกลกว่านี้เดี๋ยวเราต้องใช้มีดน่ะบังเส้นทางหน่อยนะทุกคนเผื่อเรากลับมาเราอาจจะหลงได้นะ ไป
ไปอย่าชู
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้นั่งพักกันแล้วนะ เพราะว่าเราก็เดินมาไกลพอสมควรแล้วแต่ส่วนใหญ่ที่นี่จะเต็มไปด้วยป่าไผ่นะ ป่าไผ่เยอะมาก ผมคาดว่าเดี๋ยวต้องเดินข้ามเขาไปอีกสักลูกหนึ่งนะเพราะตรงนี้มันเริ่มเป็นเนินแล้วก็เริ่มเป็นทางชันแล้วทุกคนมองนี่เหมือนไม่ชันนะนี่ เดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปอีกนะ โหยากันยุงก็เอาไม่อยู่เลยทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราทั้งสี่คนนะก็จะขอพักผ่อนกันนะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องเร่งฝีเท้าในการ เดินทางกันต่อนะเพราะว่าเขาเนี่ยต้องใช้เวลาเดิน1วันเต็มๆนะอาจจะได้พัก สัก5 นาทีแล้วก็เดินทางกันต่อครับผม ก็ขึ้นเนินเขานะทุกคน รู้สึกร้อนแล้วก็อบอ้าวมากนะ ต้นไม้ก็มีไม่เยอะนะ ป่าไผ่เยอะมาก เดี๋ยวเราขึ้นเขามาลูกหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยต้องลงเขาอีกลูกหนึ่งทุกคน เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องลงเขาไปพอลงเขาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ ให้เราเนี่ยกลับบ้านนะเพราะว่ายิ่งเข้าไปลึกมันยิ่งอันนี้นะทุกคนกลัวเราหลงได้นะเพราะเป็นป่าไผ่ใหญ่แล้วก็เข้าไป ลงเขาอีกเนี่ย ไม่รู้จะปลอดภัยหรือเปล่าทุกคน ได้ยินเหมือนเสียงปืนเลย มือ เดี๋ยวสาแม่เชียร์ ไปซื้อดานะสาแม่ชี ผมบอกว่ามีเสียงปืนด้วยกลัวไหม ได้ยินมาจากด้านข้างล่างฝั่งนู้นเลยนะทุกคน จากคนวิววิวนะ ท้าย ในท้ายไหน ผมบอกกลับอีกไหมไม่งั้นก็กลับไปบ้านก่อนได้นะเขาจะกลับนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราลงเขาไป ก็จะเป็นป่าใหญ่เดี๋ยวเขาก็จะให้เรากลับไปแล้วนะ เดี๋ยวไปส่งเขา ตามที่เขาบอกก็พอนะ ได้ยินเสียงน้ำไหลด้วย ไป เริ่มลงแล้วทุกคน น้องมอสไหวไหม ต้องเล่ไหวไหม พอฟังรู้เรื่องอยู่บ้างนะต้องเลย เพราะว่าผมเองก็ได้ให้น้องเนี่ยเรียนรู้ภาษาไทยเล็กน้อยเหมือนกันนะ เออก็บอกของที่ลีนะเมื่อไหร่แม่อะ เดี๋ยวเราต้องข้ามน้ำลงไปนะทุกคน เสียงน้ำอยู่ข้างล่างนะ เต็มไปด้วยป่าไผ่ทั้งนั้นเลย คันดีคันดี เนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราข้ามน้ำไปแล้วนะ โอ้โห เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราก็จะต้องส่งเขาที่นี่นะเมื่อ น้องมาก็สร้างทางนี้แล้วนะ ไม่เอานะ เนอะเพราะว่าตอนเด็กๆก็มาไทยละ ไทยโบเจอ่ะเดินทางปลอดภัยนะทุกคน นะ เยอะไทยโบเจอ่ะเยอะ โอเคค่ะเยอะเลยค่ะ ไทยโบเจอ่ะจะใส่เดินส่วนไหนจะใส่เอาที่โบเจอ่ะเนี่ยก็ ไทยโบเจค่ะ นี่ ไทยเจีย ก็ผมบอกว่าให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะ นี่ต้องข้ามน้ำไปนะทุกคน มาไป ยุงเยอะมาก บ๊ายบายเลยพวก บ๊ายบาย โอเคไป ก็ขอให้ทั้งสองแม่ลูกเนี่ยเดินทางอย่างปลอดภัยนะ ให้ไปถึงจุดหมายปลายทางของเขาครับผม ผมเองก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากไปส่งถึงที่นะ กลัวไปส่งถึงที่ก็กลัวเราอาจจะหลงได้นะมอนนะ แต่ว่าเส้นทางนี้ก็พอเราพอรู้อยู่นะ พอเดาทางกลับได้อยู่ แต่มันก็ไกลอยู่นะ ร้อนมาก แต่ป่าที่มันร่มรื่นนะน้องมอสแต่ว่าตอนนี้มันค่อนข้างที่อบอ้าวมาก เดี๋ยวเราเดินทางอีกหน่อยเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เหนื่อยง่ายนะ เราเดินทางกลับกันเลยครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ เดินทางกลับมานะคาดว่าอีกไม่ไกลก็จะถึง ปากทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะ มันก็รู้สึกว่ายุงเยอะมากก็เหนื่อยเหมือนกันน้องมอสเหนื่อยไหม
เหนื่อยพี่ร้อนด้วย
รู้สึกเหนื่อยก็ร้อนนะเพราะว่ามันเหมือนจะไม่ไกลนะแต่ก็ไกลอยู่นะเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายแบบระยะยาวให้พี่ได้ดูนะเราถ่ายแบบว่า แป๊บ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 แล้วกดนะกวนเพราะกลัวพี่เนี่ยเบื่อนะ ทีนี้สองแม่ลูกเนี่ยก็ ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะไม่รู้ว่า เขาเนี่ยจะกลับมาหาผมหรือเปล่านะแต่ผมบอกว่าถ้ากลับไปถึงบ้านแล้วแบบอยากมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยก็กลับมาหาได้นะถ้าแบบว่าเราอยากมาเที่ยวหามาหาได้ทุกเมื่อนะ อาจจะมาหาแบบว่ามาขอพักอะไรอย่างงี้ก็ได้มาขอทำงานอย่างงี้ก็ได้นะทุกคน โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะต้องขอปิดคลิปนะ เพราะว่าเราเองก็ต้องรีบลงไปช่วยแม่ที่ไร่เหมือนกันนะช่วงนี้งานที่ไร่ก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมไปขอปิดคลิปละไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม
ครับ
สำหรับพี่ๆท่านใดชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมทั้งสองคนด้วยนะครับผม
ครับผม
ไปน้องมอสกลับบ้านกัน